วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการเสริมพลังชีวิตนะครับของคนที่เกิดในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็คนที่เกิดในแต่ละเดือนมีดวงชะตาและพลังชีวิตที่ต่างกันครับ แล้วเราจะเสริมพลังชีวิตด้วยวิธีไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนนะครับ และผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือผู้ที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ ที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับ เพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิป ก็กลับได้ร่วมสร้างพุทธสถาน วังพญานาคาที่เก้าองค์ที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยครับรายได้จาก YouTube จะทยอยไปสร้างนะครับ แล้วก็ วันตอนนี้ก็คือแทงน้ำเสร็จแล้วก็เหลือแต่หาปัจจัยไปสร้างพระประธานหน้าปกนะฮะแล้วก็ผนังศาลาที่ตัวศาลาเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีผนังนะครับ แล้วก็ว่ากันไปว่าจะมีงบไปสร้างเสร็จทันก่อน ธันวาไหมที่จะมีงานบวงสรวงนะครับ แต่ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จัดงานบวงสรวงไปแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าจะ เป็นยังไงไปยังไงอะไรดำเนินการยังไงนะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับ จะมาพูดถึงเรื่องว่าเราจะเสริมพลังชีวิตของคนที่เกิดในแต่ละเดือนได้อย่างไรนะครับ ซึ่งคนที่เกิดในแต่ละเดือนนั้นมีดวงชะตาที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้นะครับว่านอกจากอ่าเราทำบุญแล้วนะฮะเรามีร้านค้าเราทำมาค้าขายหรือเราทำงานอะไรเงี้ยเราอยากจะเสริมพลังชีวิตของเราเพราะบางทีมันรู้สึกว่ามันไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีพลังเลย เราจะเสริมพลังชีวิตได้ด้วยวิธีไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะเสริมได้ด้วยการใช้กลิ่นนะครับ แต่ว่ากลิ่นเป็นคือกลิ่นหอมนะฮะคือกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบไหนนะครับที่จะทำให้คนที่เกิดในแต่ละเดือนนั้นมีพลังชีวิตที่อ่ามากขึ้นแล้วก็มี การเสริมดวงชะตาให้รู้สึกว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยกลิ่นหอมอันนี้นะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาพลังดีๆเข้ามาพลังงานดีๆเข้ามาด้วยความหอมและกลิ่นหอมเราจะมาพูดกันตามแต่ละเดือนเลยนะฮะคนที่เกิดเดือนมกรานะครับคนที่เกิดเดือนมกราเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญอาอาหารนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องบางทีมีเรื่องเหตุให้หงุดหงิดใจอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนรอบๆข้างนั้นทำให้รู้สึกว่าคุณนั้นรู้สึกต้องหงุดหงิดใจเพราะคนรอบข้างเสมอนะครับแล้วก็บางทีนะคุณเนี่ยเป็นคนที่บางทีทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไปถึงดวงดาวนะครับทั้งที่คุณเป็นคนที่ฉลาดนะฮะแล้วก็บางทีมักจะมีศัตรูโดยที่คุณไม่ได้ก่อกรรมหรือไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยแต่มีศัตรูแบบที่คุณไม่รู้ตัวนะครับโดยที่ว่าศัตรูพวกเนี้ยมักจะหมั่นไส้คุณโดยที่คุณแบบอ่าไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าบางทีเขารู้สึกไม่ชอบคุณเองแล้วก็หมั่นไส้แล้วก็ขัดแข้งขัดขาคุณนะครับดังนั้นการที่คุณจะใช้ความหอมหรือกลิ่นหอมไม่ว่าจะใส่ใช้ในออฟฟิศหรือในร้านค้านะครับหรือในห้องนอนก็ตามถ้าคุณใช้ความหอมเนี่ยมันสามารถจะทำให้ พลังงานไม่ดีนะครับหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าดวงชะตาหรือคนที่เขาหมั่นไส้คุณโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยมันมีความรู้สึกเมื่อได้กลิ่นนี้แล้วเมื่อกลิ่นนี้อยู่ใกล้ตัวคุณแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะมาหาเรื่องคุณนั่นเองนะครับคือกลิ่นที่ถ้าเกิดคุณควรจะเอาไว้ในที่ออฟฟิศที่ทำงานหรือร้านค้าหรือคุณเปิดร้านหรือธุรกิจร้านอาหารอะไรก็ตามหรือเปิดอะไรก็ตามร้านธุรกิจก็ตามคุณนำกลิ่นกุหลาบกลิ่นมะลิหรือกลิ่นอ่า แพสซูลี่นะฮะพวกนี้นะฮะคือคุณเอาไปตั้งไว้ในอ่าร้านค้าคุณในออฟฟิศในห้องนอนในที่ทำงานคุณเนี่ยนอกจากจะทำให้คุณรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วไม่หงุดหงิดแล้วเนี่ยทำให้คนที่ได้กลิ่นนี้เมื่ออยู่ใกล้ๆคุณแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องทำงานร้านค้าธุรกิจร้านอาหารหรือต่างๆหรือร้านอะไรก็ตามที่คุณมีธุรกิจนะฮะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณนั่นเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะครับคนที่เกิดเดือนนี้มักจะเป็นคนที่มีความลังเลนะครับไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะครับแล้วก็บางทีรู้สึกว่าสับสนวุ่นวายใจอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นคนที่บางทีเชื่อคนง่ายนะครับแต่ว่ามีข้อดีคือเป็นคนที่มีจินตนาการนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ที่กว้างไกลนะครับดังนั้นมันก็ทำให้คุณสามารถจะใช้ความคิดสร้างสรรค์นี้หาประโยชน์และสนับสนุนให้คุณเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ดีนะครับดังนั้นคุณควรจะใช้กลิ่นหอมเนี่ยคืออาจจะไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมฉีดตัวนะครับเป็นน้ำหอมที่ลักษณะน้ำหอมปรับอากาศก็ได้นะครับคุณเอามาไว้ในที่ทำงานคุณไว้ในห้องนอนคุณไว้ในร้านค้าธุรกิจของคุณนะครับเป็นกลิ่นอ่าเปปเปอร์มินต์นะครับกลิ่นไม้กลิ่นเปลือกไม้กลิ่น sandalwood เปลือกไม้หรือกลิ่นส้มก็ได้นะครับจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าไม่อ่า กระวนกระวายไม่สับสนนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้คุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยรู้สึกว่าอ่าผ่อนคลายไปกับคุณด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะว่าถ้าใช้เป็นพวกอ่าน้ำมันหอมอโรมาพวกเนี้ยก็จะทำให้บรรยากาศหรือธุรกิจหรือร้านค้าคุณเนี่ยยิ่งดีขึ้นดึงดูดลูกค้าเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนที่เกิดเดือนมีนาคนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยเป็นคนที่อ่าสนุกสนานชอบสนุกสนานนะครับอารมณ์ดีนะครับแล้วก็แต่บางทีเนี่ยเวลาเครียดก็เครียดขึ้นมาเฉยๆนะครับบางทีชอบเก็บกดปัญหาเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่บอกใครนะครับเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกนะครับคือไม่ง่ายว่าบางทีถึงอ่าบางทีความคุณมีความเก่งกล้าสามารถแต่คุณก็ไม่กล้าแสดงออกเต็มที่นะไม่ง่ายว่าแล้วเวลาทำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเด็ดขาดเท่านั้นเองอันนี้คือข้อด้อยถ้าเกิดคุณรู้คุณก็พัฒนาปรับปรุงได้มันไม่ได้โดนบังคับว่าคุณต้องเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตนะครับ กลิ่นที่จะช่วยเสริมดวงชะตาคุณนะครับหรือให้คนรอบข้างคุณเนี่ย เมตตาหรืออุปถัมภ์คุณเนี่ยคือกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับหรือกลิ่นคาโมไมล์นะครับหรือกลิ่นมะกรูดถ้าคุณเอาไว้ในที่ทำงานออฟฟิศเวลาคุณเจ้านายได้กลิ่นพวกเนี้ยเขาจะรู้สึกอ่า พอใจแล้วก็อารมณ์ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าถูกชะตากับคุณนั่นเองนะครับง่ายๆว่าถ้าคุณใช้กลิ่นพวกนี้มันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีพลังชีวิตแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับคนที่ได้กลิ่นนี้อยู่ใกล้ๆคุณด้วยนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อลองไปพิสูจน์ดูนะครับคนที่เกิดเดือนเมษาเนี่ยคือเป็นอันนึงที่ถ้าคุณใช้กลิ่นประเภทว่าอ่ายูคาลิปตัสหรือพวกไซใต้อะไรพวกนี้นะฮะไซเตรสไอไซเปรสนะไซเปรสเป็นพวกกลิ่นเหมือนกับส้มๆนะครับกลิ่นตะไคร้พวกเนี้ย มันจะช่วยกระตุ้นการทำงานให้คนที่เกิดเดือนอ่าเมษาเนี่ยมีความคิดรู้สึกผ่อนคลายนะครับเพราะว่าบางทีคุณทำงานแล้วรู้สึกว่าคุณเกร็งนะฮะแล้วก็เหมือนกับเครียดนั่นเองนะเพราะบางทีคนที่เดือนเกิดที่เดือนเมษาเนี่ยมักมีอารมณ์เคร่งเครียดไปหน่อยแล้วก็ใจร้อนนะครับแล้วบางทีก็คุณก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักจะ เจอสถานการณ์แล้วคุณจะเป็นคนที่อดทนอดกลั้นเก่งนะครับบางทีอดทนอดกลั้นจนมากเกินไปจนรู้สึกบางทีตัวคุณเกร็งอ่ะร่างกายคุณเกร็งดังนั้นคุณใช้กลิ่นแบบพวกยูคาลิปตัสกลิ่นไซเปรสอะไรพวกนี้กลิ่นตะไคร้พวกนี้อ่อนๆนะฮะในที่ทำงานในร้านค้าในที่คุณทำธุรกิจเนี่ยนอกจากจะช่วยผ่อนคลายตัวคุณเองแล้วเนี่ยอย่างเป็นการเสริมเสน่ห์เสริมราศีให้กับตัวคุณด้วยนะครับโดยแบบไม่คาดฝันนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยการที่บางทีคุณเครียดเนี่ยสมองตื้อๆเนี่ยถ้าคุณได้กลิ่นพวกเนี้ยคุณรู้สึกว่าสมองเนี่ยมันจะทำให้คุณผ่อนคลายและสมองคุณผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีความคิดดีๆกระปี้กระเป๋าอาจจะคิดงานคิดอะไรไอเดียดีๆเจ๋งๆให้คุณร่ำรวยได้เลยนะฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่คล้ายๆว่า เสริมพลังใจพลังกายพลังชีวิตคุณนะครับคนที่เกิดเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นคนที่มักจะใช้ร่างกายเยอะนะครับคือเอาทีทำงานลุยลุยอย่างเดียวออกกำลังใช้กำลังบางทีไหว้วานคนนู้นคุณก็ไม่ไม่อยากจะไหว้วานไม่ทันใจทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับทำงานเต็มที่นะครับแต่เวลาพักผ่อนน้อยบางทีคุณคิดอยู่ตลอดเวลาจนไม่ได้พักผ่อนเหมือนตัวเองจะหลับแต่คุณก็ไม่ได้หลับนะฮะบางทีคิดอยู่นอนก็คิดนั่งก็คิดอะไรเงี้ยนะฮะบางทีก็คิดจะทำนู่นทำนี่พอคิดแล้วก็รีบทำเลยนะคนที่เกิดเดือนพฤษภานะดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่อ่ามีกำลังกายเนี่ยกำลังใจดีนะครับมีกำลังกายกำลังใจดีแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณเนี่ย อ่า ขาดชีวิตชีวาในชีวิตท่านเองคือคนที่เกิดเดือนพฤษภาเนี่ยทุกอย่างมันมีพลังมีกำลังหมดแหละแต่บางทีในชีวิตคุณไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยคุณควรจะใช้กลิ่นเนี่ยในการกระตุ้นให้คุณมีชีวิตชีวามีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ กระตุ้นความรู้สึกให้มันรู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดมากนะครับเพราะว่าคนพฤษภาบางทีก็เครียดมากนะที่จะทำเองหมดเลยนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยนอนหลับได้เป็นปกติเพราะบางทีคุณเนี่ยคิดอยู่นอนก็คิดก็ทำให้คุณบางทีเหมือนคนหลับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะกลิ่นที่ควรใช้คือกลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นเจอเรเนียมนะครับหรือกลิ่นมะลินะฮะอันนี้ก็คือกลิ่นมะลิก็จะรู้สึกเหมือนกับอ่าผ่อนคลายเบาบางสบายๆและคนเกิดพฤษภานะครับ คนเกิดเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันบ้างนะครับหลงไหลอะไรก็จะหลงไหลได้ง่ายนะครับเป็นคนที่รักในการบริการและชอบเอาใจผู้คนชอบพบปะผู้คนนั่นเองนะครับชอบอ่าเจอคนหลายๆประเภทหลายๆอย่างนะครับดังนั้นกลิ่นเนี่ยจะช่วยคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วคุณเอาไว้ในออฟฟิศในที่ทำงานในร้านค้าในธุรกิจของคุณเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าอ่าเป็นที่หลงเสน่ห์ลูกค้าอุดหนุนคุณมากขึ้นนั่นเองคือกลิ่นที่ควรใช้คือกลิ่นกระดังงากลิ่นโรสแมรี่กลิ่นกุหลาบนะครับช่วยเสริมเสน่ห์เสริมบุคลิกให้กับตัวคุณเองกับคนที่เวลาได้กลิ่นกลิ่นนี้ในที่ทำงานในห้องในร้านค้าของคุณนะครับจะช่วย กระตุ้นกันแบบว่าง่ายๆว่ามันเหมือนกับว่าช่วยให้คุณเนี่ยทำอะไรแบบว่าไม่ อ่าเข่งเข่งเครียดจนบางหรือเอาแต่เพ้อฝันเกินไปแต่กระตุ้นให้คุณรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าอยากจะมุ่งมั่นอยากจะทำงานอยากจะทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแต่นั่งเพ้อฝันอย่างเดียวนะกลิ่นพวกนี้จะช่วยกระตุ้นอารมณ์ให้รู้สึกอยากจะทำงานอยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะคิดงานอะไรพวกนี้นะครับ คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะฮะคือควรจะใช้กลิ่นส้มนะฮะหรือกลิ่นมะนาวหรือกลิ่นขิงเนี่ยเพื่อช่วยกระตุ้นระบบต่างๆของร่างกายนะครับเพราะเป็นคนที่อ่าง่ายๆว่า ค่อนข้างจะมีความคิดที่สลับซับซ้อนนะคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมครับคิดวนไปวนมาวกไปวนมาบางครั้งก็คิดแล้วก็ไม่ได้ทำคิดแล้วก็เอาแต่คิดแล้วก็ไม่กล้าทำก็ไม่ได้ลงมือทำนะครับดังนั้นมันก็ทำให้เกิดความกังวลหรือเครียดบ้างดังนั้นการที่ใช้กลิ่นส้มหรือกลิ่นมะนาวหรือกลิ่นขิงเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นระบบต่างๆให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วรู้สึกว่าอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะอันนี้มันเป็นความรู้สึกทางอารมณ์นะครับและบางทีเนี่ยคุณก็ง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ย จากไม่มีเรื่องอ่าง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้ามีเรื่องกับใครนะครับคือง่ายๆไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนั่นเองนะครับแล้วก็หรือไม่ชอบขัดแย้งกับใครดังนั้นคุณได้กลิ่นพวกนี้ก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันผ่อนคลายคนที่ได้กลิ่นนี้ก็รู้สึกคนที่จะหาเรื่องคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยดังนั้นคุณเอากลิ่นนี้ไว้ในออฟฟิศในที่ทำงานหรือแม้แต่ในร้านค้าเวลาคุณไปขายของบางทีลูกค้าเข้ามาแล้วอยากจะซื้อแต่แบบบางทีก็มีอะไรบางอย่างที่รู้สึกไม่ชอบใจอะไรเงี้ยเขาได้กลิ่นนี้แล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลืออุปถัมภ์นะฮะอุดหนุนอะไรพวกนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับลองไปดูนะครับ แล้วก็คนที่เกิดเดือนสิงหานะครับคนที่เกิดเดือนสิงหาเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำสูงนะครับดังนั้นเนี่ยเขาชอบให้คนอื่นเห็นว่าเขามีความสามารถมีคุณค่ามีอ่าสามารถจะทำได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ อ่าถ้าจะใช้กลิ่นเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจดังนั้นกลิ่นที่เขาใช้ก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคืออาจจะเป็นกลิ่นอ่าออกแนวยูคาลิปตัสก็ได้นะครับหรือกลิ่นเปปเปอร์มินต์ก็ได้นะครับหรือว่ากลิ่นอ่ามะกรูดอะไรพวกนี้นะฮะเราเอาไว้ในที่ออฟฟิศที่ทำงานกลิ่นบางๆเบาๆนะไม่ได้กลิ่นฉุนนะฮะเอาตั้งไว้ในออฟฟิศเป็นลักษณะน้ำมันหรือเป็นอ่าก้านไม้หอมอะไรอย่างนี้นะกลิ่นอ่อนๆเบาๆไว้ในออฟฟิศในร้านค้าในธุรกิจเนี่ยเมื่อเวลาคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยอยู่ในห้องนั้นหรือทำงานหรือทำธุรกิจอยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลาได้กลิ่นแล้วเนี่ยมันรู้สึกมีความมั่นใจมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็คนที่ได้กลิ่นเข้ามาแล้วได้กลิ่นเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากจะช่วยสนับสนุนนั่นเองนะครับแล้วมันก็ช่วยให้คนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยมีทางทางเดินระบบทางเดินหายใจดีเพราะบางทีคนที่เกิดเดือนสิงหาเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องทางเดินระบบหายใจนะครับอาจจะมีการเป็นหวัดคัดจมูกอยู่เรื่อยๆจามอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็แล้วก็ช่วยคลายเครียดด้วยนะครับแล้วก็ช่วยทำให้รู้สึกว่ามันคลายความสับสนวุ่นวายหรือบางทีคุณจริงจังเกินไปก็ทำให้คุณผ่อนคลาย อ่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณให้เบาบางให้คลายเครียดขึ้นนะครับคนที่เกิดเดือนกันยานะครับคนเดือนนี้เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวรักความสะอาดนะครับแล้วก็เป็นคนที่อาจจะจุกจิกจู้จี้กับคนรอบข้างมากไปหน่อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มักจะเอาเรื่องคนอื่นเนี่ยมาคิดนะฮะทั้งที่แบบว่า มันไม่ใช่เรื่องตัวเองแต่เอามาคิดให้ตัวเองทุกข์เล่นๆนั่นนะฮะคือไม่รู้จะมีอะไรทำหรือเปล่านะอันนี้คือพูดเล่นนะครับคือบางทีก็ เห็นคนนู้นคนนี้มีปัญหาก็ไปเอาปัญหาเข้ามาช่วยคิดมาช่วยแก้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องใช้กลิ่นที่บำบัด ให้รู้สึกว่ามันปล่อยวางนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดเรื่องคนอื่นนะคือกลิ่นแนวออกลักษณะแนว อบเชยเนโนลี่กลิ่น honeysuckle นะฮะซึ่งกลิ่น honeysuckle เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นตัวหนึ่งที่อยู่ในเทียนหอมชานเดิลด้วยนะฮะคือเทียนหอมชานเดิลจะมีส่วนผสมน้ำน้ำหอมหลายตัวมากเลยนะครับก็ผสมเองผมผสมเองนะครับ ก็จะสูดดมแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า อ่ามีความรู้สึก ลดความวุ่นวาย คือเราจะได้รู้สึกว่าไม่ไปต้องไปสนใจเรื่องชาวบ้านรู้สึกให้เราแบบอยู่กับตัวเองแล้วอยู่กับความสุขของตัวเองผ่อนคลายอยู่ในโลกของตัวเองเหมือนที่สโลแกนของของฌานนะคือสุขอยู่ในฌานนะฮะคือเราอยู่กับเราตัวเองนะก็จะทำให้รู้สึกว่าออกไปจากเอาตัวเองออกจากความอ่าปัญหาของคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยช่วยคุณรักตัวเองมากขึ้นเพราะคุณรู้สึกคุณจะมีความสุขคุณก็จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วคนที่ได้กลิ่นนี้ก็จะรู้สึกว่าเขาอ่า อ่ารักคุณมีมีความอยากจะช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณถ้าคุณกลิ่นนี้เป็นก้านไม้หอมหรือเป็นเทียนหอมนี้ก็ได้นะไปไว้ในร้านค้าธุรกิจหรือออฟฟิศหรือที่ทำงานหรือแม้แต่ในห้องนอนก็ได้นะครับก็จะทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็ดีกับตัวคุณและคนที่ได้กลิ่นด้วยคนที่เกิดเดือนตุลานะเป็นคนที่มีไหวพริบดีมีสติปัญญาดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่อ่า เวลามีปัญหาก็ไม่ค่อยอยากจะเผชิญปัญหาเท่าไหร่นะครับหรือไม่และก็ไม่ทีไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดนะครับและเป็นคนที่มักจะเก็บความทุกข์หรืออมทุกข์ไว้คนเดียวไม่อยากจะไป อ่าให้ใครรับรู้ความทุกข์ของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ใช้กลิ่นหอมอ่ามาทำให้คุณเนี่ยปลดปล่อยความทุกข์ที่คุณเก็บเอาไว้อยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยช่วยกระตุ้นจิตใจให้คุณกระติกระจิตใจคุณมีความสุขขึ้นจิตใจคุณรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะก็ควรจะออกเป็นแนวพวกกลิ่นพวกลาเวนเดอร์กลิ่นน้ำมัน tea tree oil นะครับหรือกลิ่นเจเรเนียมพวกนี้นะครับจะเป็นอยู่ในลักษณะของอ่าน้ำมันหอมเทียนหอมหรือก้านไม้หอมอะไรก็ได้นะครับได้ทุกรูปแบบนะครับก็คืออยู่ที่เราจะใช้นะครับแล้วก็กลิ่นพวกนี้ช่วยให้คุณเนี่ยมีความรู้สึก อ่ากระตุ้นอยากจะทำกล้าคิดกล้าตัดสินใจครับและเป็นคนที่กล้าเผชิญปัญหาและคุณรู้สึกว่าคุณได้กลิ่นแล้วเนี่ยรู้สึกขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นรู้สึกอยากจะสู้แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เมื่อเราได้กลิ่นแล้วเนี่ยรู้สึกข้างในมันรู้สึกว่า อ่ามีความฮึกเหิมง่ายๆนะกลิ่นหอมพวกนี้นะฮะก็เหมือนเวลาเราได้กลิ่นอ่าอาหารกลิ่นของอาหารหอมก็รู้สึกหิวใช่ไหมฮะเออบางทีได้กลิ่นกลิ่นน้ำหอมของแฟนก็รู้สึกรักหลงไหลอันนั้นคือกลิ่นก็คือสร้างอารมณ์สร้างบรรยากาศให้ตัวเราได้นะครับ ดังนั้นมันก็เพิ่มพลังชีวิตให้เราได้คนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับคือเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงนะครับแล้วก็มักจะครอบงำเอาความคิดของตัวเองครอบงำคนอื่นนั่นเองนะครับคือง่ายๆว่าแล้วเป็นคนที่ว่าชอบตัดสินใจแทนคนอื่นด้วยนะครับค่อนข้างอยากจะรู้อยากลองนะครับแล้วมักจะหลงไหลแล้วก็สนใจในสิ่งที่เร้นลับอยากรู้อยากตื่นเต้นอยากรู้สิ่งตื่นเต้นอย่างนั้นดังนั้นกลิ่นเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณเนี่ยบำบัดความเคร่งเครียดหรือความรู้สึกว่ากระตือรือร้นอยากจะให้คนนู้นคนนี้ทำตามใจคุณหรือคนนู้นคนนี้อ่าที่คุณรู้สึกอยากจะบังคับเขาอะไรเงี้ยทำให้คุณปล่อยวางหรือคลายเครียดขึ้นนะครับแล้วก็เสริมดวงชะตาขึ้นทำให้คนที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยที่บางทีเขารู้สึกว่าคุณไปก้าวก่ายชีวิตเขาเนี่ยเขาได้กลิ่นเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาจะผ่อนคลายไปกับคุณด้วยนะครับก็เป็นกลิ่นที่ลักษณะอ่าควรจะเป็นกลิ่นพวกพิมเสนการบูน sandalwood นะฮะกลิ่นพวกพวกนี้นะฮะคือกลิ่นแบบคล้ายๆแบบเย็นๆเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกคนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลายและโล่งไปด้วยเย็นไปด้วยเสริมพลังชีวิตให้กับคุณด้วยนะครับก็คุณจะใช้เป็นทั้งอยู่ในพวกก้านไม้หอมหรือน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับเพราะกลิ่นพวกนี้จะเสริมสมาธิให้กับคุณนะครับทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงมีสติในการทำอะไรได้มากขึ้นทำงานมีสมาธิมากขึ้นนั่นเองคนที่เกิดเดือนธันวานะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับชอบเดินทางและมักมีปัญหาเรื่องระบบหายใจนะครับและบางทีก็เป็นภูมิแพ้มักมีอาการปวดเมื่อยอยู่เสมอนะครับคนที่เกิดเดือนธันวานะครับรวมถึงบางที อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยรักหรือไม่ค่อยอยากจะผูกพันกับใครง่ายๆหรือไม่ค่อยอยากจะผูกพันกับใครจริงๆจังๆเลยนั่นเองนะจึงควรจะใช้น้ำหอมที่ลักษณะเหมือนกับว่าดึงดูดและก็บำบัดความเครียดหรือบำบัดจิตใจและร่างกายคุณหรืออารมณ์คุณด้วยกลิ่นของประเภทกลิ่น tea tree oil กลิ่นยูคาลิปตัสกลิ่นเจอเรเนียมมันจะช่วยให้คุณรู้สึกว่ามีความผ่อนคลายและมีความรู้สึกสบายอกสบายใจทั้งร่างกายและจิตใจทั้งระบบ ในร่างกายและระบบภูมิแพ้ต่างๆถ้ากลิ่นพวก ที ที เนี่ยและกลิ่นยูคาลิปตัสพวกเนี้ยหรือว่าคุณเอาตั้งเอาไว้ในในหัวนอนคุณไว้ในที่ทำงานคุณในห้องทำงานในร้านค้าคุณเนี่ยคนที่เข้ามาได้กลิ่นเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลายไปกับคุณด้วยรู้สึกว่ามันโล่งไปกับคุณด้วยนะครับแล้วก็สร้างความสมดุลให้กับตัวคุณแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดเดือนธันวาแบบไม่น่าเชื่อครับกลิ่นพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้การที่เราจะเสริมดวงชะตาเราด้วยกลิ่นพวกนี้นะฮะมันก็ทำได้หลายวิธีและก็เสริมดวงได้หลายวิธีนอกจากสิ่งที่เราอ่าไม่ต้องไปทำพุทธงพิธีวิธีให้เสียเงินเสียทองนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอขายของแป๊บหนึ่งนะฮะก็คือตอนนี้ผมเทียนหอมอ่าชาเดิลผมนะผมมีแถมใหม่นะก็คือมีลูกแก้วพญานาคนะครับแล้วก็มีอันนี้มีคาถาแล้วก็วิธีอ่าใช้และการสวดนะครับเป็นเทียนหอมที่ใส่น้ำมันเสกลมหงไปด้วยนะครับก็อยากจะอุปถัมภ์เมตตาก็อุดหนุนกันได้นะครับขวดละสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็อันนี้อ่าเทียนหอมชาญนะครับอันนี้เทียนหอมชาญเนี่ยชุดคณาทรัพย์เนี่ยตอนนี้อ่าโปรใหม่นะฮะก็คือไม่มีนินเสกแล้วนะนินนินเสกหมดแล้วก็เหลือแต่เป็นอันนี้เป็นพลอยนะฮะเป็นพลอยแท้ๆเลยนะเป็นพลอยจากพลอยแท้ๆเลยแล้วก็ผ่านพิธีเสกแล้วนะครับเป็นอ่าเกี่ยวกับพลอยอ่าเกี่ยวกับมหาลาภนะฮะเกี่ยวกับโชคลาภอันนี้คือเกี่ยวกับด้านโชคลาภเราก็ใส่ในกระเป๋าสตางค์หรือพกติดตัวหรือจะเอาไว้ในกระป๋องเก็บเงินก็ได้เป็นตะกรุดมหาลาภอันนี้แถมให้นะอยู่ในชุดเทียนหอมของชานะชุดคณาทรัพย์นะอันนี้ชุดฤาษีละสิบก็คือมีองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครจะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนผมนะแล้วเดี๋ยวอ่าโปรเจกต์ที่ผมบอกว่ามูทั่วทิศกับบิ๊กหามาเล่าก็คือจะนำองค์นี้นะฮะ นำองค์พญานาคนี้ไปถวายให้ครบทุกจังหวัดเลยถ้าเป็นไปได้นะฮะก็คือจังหวัดละองค์นะฮะคือปกติผมจะเอาองค์ใหญ่เนี่ยไปถวายแหละแต่ตอนนี้ไม่มีงบที่จะทำนะครับก็คือองค์นี้นะฮะองค์ใหญ่แต่อันนี้เอาองค์เล็กไปถวายก่อนนะฮะก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับแล้วก็ช่วยกันดูคลิปช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับก็ถ้าเกิดได้สร้างบุญสร้างบารมีกับผมด้วยนะครับโดยที่ผมไม่ได้เบียดเบียนทุกคนไม่ได้เรี่ยรายนะครับแต่ถ้าใครจะอุดหนุนสินค้าผมผมก็ยินดีนะครับกราบขอบคุณครับขอให้รวยๆทุกคนครับ